ขอกราบสวัสดีพี่น้องผู้มามองนั่งตันมารอควังคณาทวี โดตีมาสนอง เราจะเดินนำกำกับและรับรอยกรองตามตำนองหนังตะลุง ลูกทุ่งนา แนวสำนวนส่วนสำเนาเก่าตามแบบที่นำมาแอบอิงอ้าง โดยเรามาจัดสร้างเหนือ ตะลุงนั่งเคยดังไก่จอนแต่ก่อนมาตามลีลาเพื่อนำให้เกิดความสำราญ เราบริการกลอนกามีภาพพจน์เอากลอนสด มาผสมกับประพันธ์เพื่อได้เกิดความมันความหวาน มาเสดอพี่น้องจะน้องนำและบำเรองานได้นำนิทานแนวบันเทิง เพื่อเกิดความรื่นเริงรม เราจึงคัดกรองเอาตามแบบและมาให้บางทำเพื่อสร้างแบบสิ้น โดลปินผม แต่ถ้าเกิดปราดผิดมิตรญาติหรือปราดผู้ชมมาช่วยแก้ปมโดยด้วย เพื่อได้ช่วยห้าม เพราะการเล่นนั่งระวังไอ้เนื้อ โดเป็นอันที่เลือนัก การแสดงนั่งว่าไงเนื้อ เป็นอันที่เลื่อนนักเมื่อเราบากปักบุกพง แล้วตัดกาสู่ดงน้ำ เพราะการแสดงนั่งนี้ต้องตั้งหน้าพยายามเมื่อเราปันน้ำไม่เป็นตัว ก็เป็นอันที่เต็มแตง แต่ใจเรารักสักสิ้นก็เลยเป็นเจ้าตายเดี๋ยวผมจึงได้ตั้งหน้า มาสืบสอแสวง ได้เป็นมรดกตกติดมากินแตงเข้ามาดัดแปลงประดุจดัง เพื่อสิ้นของเราได้ยั่งยืน จะก็กราบิญญาณปลานปลาดมาประสาทสิ่งประเสริฐพอชื่อเราเกิดโด่งดัง โอ้แล้วดังไปตั้งปากพื้น ก็ให้ท่านช่วยดำรงและส่งสิ้น และปินปากปืนพอเราได้ยังยืนแล้วยับอยู่ โอ้เลยชื่อของวีกูกับโลกา โสอาเมนะกูโลกา กัลยาณคารีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ธรรมดาว่าคนเราถ้าหากสร้างความดีเอาไว้ก็ความดีที่เราสร้าง มันย่อมจะต้องตอบสนอง แต่ถ้าหากเราประกอบกรรมทำชั่วไว้ก็กรรมชั่วที่เราสร้างนั่นแหละครับ มันตอบสนอง ชั่วและดีที่เราสร้างเราหนีมันไม่ได้หรอก ถึงอย่างไรมันคงจะต้องติดตามตัวเราเปรียบเสมือนเงากับตัวผู้ที่กระทำความดีตัวตายแล้วก็จริงอยู่แต่ความดีนั้นยังคงเหลืออยู่ในโลกนี้ได้สรรเสริญ แต่ถ้าหากเราประกอบกรรมทำชั่วตัวตายแล้วก็จริงอยู่แหละครับ แต่กรรมชั่วนั้นมันคงเหลืออยู่ในโลกนี้ประนาม ฉะนั้นเราก็ควรที่จะกระทำความดีนั่นแหละครับ แม้ว่าการกระทำความดีมันจะเกิดผลช้าก็จริงอยู่แต่เราลดละความดีนั้นไม่ได้หรอก พี่น้องที่เคารพครับ สำหรับเราชาวคณะหนังทวีพรเทพ ซึ่งได้มีโอกาสนำคณะมาพบกับพ่อแม่พี่น้อง ของฝ่ายชาวเราในค่ำคืนนี้เราก็นิยายมาเล่าสู่กันฟัง ตามรูปแบบหนังตะลุง นิยายของผมในค่ำคืนนี้ผมเสนอนิยายซึ่งให้ชื่อว่า รักทรมานแหละครับ ฉากแรกของนิยายผมได้เริ่มนำให้พี่น้องมาพบกันกับนครอโยธยา นครอโยธยานี้ก็ได้มีองค์กษัตริย์ซึ่งมีพระนามว่ากษัตริย์อมรินทร์ ฝ่ายแม่เหสีก็คือพระนางเจ้าอมรา พระองค์ได้อยู่สองครองรักกันมานับนานประมาณสักยี่สิบปีเห็นจะได้เลยครับ แต่พระองค์ทั้งสองก็ไม่เคยมีสักขีพยานรักแม้แต่สักพระองค์เดียว ท่านในทั้งสามเพียงตาบูชาแต่เทพเจ้าเป็นการอ้อนวอนขอลูก แต่ความหวังอันนั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะสมหวังได้ พระองค์จึงได้เลิกคิดในเรื่องนี้ สำหรับวันนี้พระองค์ทั้งสองมานั่งพร้อมหน้าและจะมีอะไรสนทนากันบ้าง ขอพี่น้องติดตามชมนิยายของผมได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ โอ้เลยจะยกย้อนดูก่อนการขึ้นมาเป็นโบราณเรื่อง เมื่อพี่น้องเอ๋ยมาเป็นโบราณเรื่อง เลยจะยกย้อนก่อนการเป็นโบราณเรื่องเก่าถึงเมืองอโยธยา มาตะเลิง เปรียบดังวิมานเทวันโดเบิกบันเทิงเกียรติตะเลิงกองพบ เลยจบแดนดิน โดยพระองค์ทรงมหาเดชานุภาพ ตลอดไปตั้งปงเฝ้าดลาตามินจากนาริน ประเสริฐและเจิดจำรูน อาริราชวัดวันประพันธ์เสด็จพระเกียรติเกตกองแรง โดเรากับแสงสูน ราชจงรักภักดีทวีคูณได้เพิ่มพูนปิญโย เดโชใจ ส่วนพระอุตกกะตกตองโดตามฤดูกาล เราตกกระตกตองโดยตามฤดูกาลกระเซ็นสั้นปลายกว่า ล้วนแล้วแต่นาใส ราชจงรักภักดีไม่มีไปได้ตั้งพระทัยบำรุง ประดุงเดิม นี่คือนำเต่าเจ้าอมรินทราชและพร้อมด้วยนาฏอมรา เทวีเจริญ บดินทร์ทูลทูลกระหม่อมเป็นจอมเจิมกระเซมเสริมประเสริฐสุข ไปทุกประการ ตื่นยามเจ้าพระองค์นั่งสู่บัลลังก์รัฐภายใต้เสวตกชัด พร้อมการดาแล้วน้องนางในตาหวาน ประมาณเก้านาฬิกาโดยประมาณจึงนำเมตการมาสนทนา โอ้เลยไปตามกิจใจของเจ้าวัง โอ้นั่นแม่ยอดประตูแล้วกูจีวี โดแล้วกองใจเอ้ย เออธรรมดาว่าคนเราที่เกิดมาแล้วก็อาศัยอยู่ในโลกนี้เนี่ย มันไม่มีใครที่ไหนที่จะหลีกเลี่ยงความทุกข์นั้นได้ เพราะธรรมดาว่าความทุกข์เนี่ย มันย่อมจะต้องมีทุกชนชั้น ไม่ใช่ว่าความทุกข์จะต้องมีสำหรับบุคคลยากจนหรือคนขอทานก็ไม่ใช่หรอก ธรรมดาว่าความทุกข์นี้ย่อมจะต้องมีตลอดไปถึงเศรษฐีที่นอนหลับอยู่บนเตียงทองก็ย่อมจะต้องมีความทุกข์ ในบางโอกาส แต่สำหรับความคิดของปุถุชนส่วนมากก็คิดว่าเราซึ่งเป็นกษัตริย์เนี่ย จะต้องได้รับความสุขเหนือกว่าใครๆก็ทั้งหมด ก็อาจจะคิดเช่นนั้น แต่ก็ด้วยความจริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นหรอก ความทุกข์ย่อมจะต้องเป็นของกษัตริย์ความทุกข์นี้ย่อมจะต้องเป็นของชาววัดความทุกข์ย่อมจะต้องเป็นของพ่อบ้านแม่เรือน เออ ที่ถ้าหากว่าเราเป็นกษัตริย์และอำนาจของเราเหนือกว่าใครๆทั้งหมด หรืออำนาจของกษัตริย์เหนือกว่าอะไรแล้วเราคงจะต้องห้ามตัวหรือคงจะต้องบังคับกฎของธรรมชาติ นั่นได้ เช่นเราอยากที่จะมีลูกสักคนหนึ่งเนี่ย ถ้าหากเรามีอำนาจจริงๆแล้วเราคงจะต้องบังคับให้เรามีได้ ทีนี้มันมีไม่ได้หรอก แสดงว่าไม่มีอำนาจใครที่จะบังคับอำนาจของธรรมชาติได้ นี่เราคิดในเรื่องอยากที่จะมีลูกจนปัจจุบันเราเลิกคิดไปเสียแล้ว ข้อหมายถึงปัจจุบันนี้ถึงกระหม่อมเลิกคิดในเรื่องจะมีลูกก็แล้ว ไม่ใช่เลิกคิดไปตั้งนานแล้วล่ะ แต่ถ้าว่าเราทั้งสองไม่มีลูกกันนะ รัตนบัลลังก์เมืองนี้โอกาสที่ไม่มีเราเลยจะมีใครที่ไหนสืบแทนเราก็ไม่รู้ ก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องนั้นหรอก เพราะเราไม่ได้ตั้งความหวังว่ารัตนบัลลังก์เมืองนี้จะต้องเป็นของเราไปจนตลอดกาล แม้ว่าคิดเช่นนั้นก็เป็นเช่นนั้นไม่ได้เลยเลิกคิดมันไปจะดีฝ่า เพราะอย่าว่าแต่รัตนบัลลังก์เมืองนี้เลยแม้แต่ตัวของเราเองเราจงคิดว่ามันไม่ใช่ของเราหรอก เอ๊ะตัวเราต่างหากไม่ใช่ของเราเลยของใครจะไปค้าก็เป็นของที่เกิดขึ้นตามกฎของธรรมชาติ ถ้าหากตัวเราเป็นของเราเราคงจะต้องห้ามตัวของเราได้ ว่าใหญ่เรานี่แก่ยังไงเรานี่ตายหรือเช่นนั้นแต่นี่เราห้ามมันไม่ได้หรอก ข้อหมายถึงทูลกระหม่อมท่านปลงตกแล้วก็เราแก่แล้วเนี่ย คนเราเมื่อแก่แล้วจะต้องมีธรรมะเท่านั้นมันลบล้างกิเลสหรือตัณหาที่มีอยู่ คิดได้อย่างนั้นแล้วทำไมที่ทูลกระหม่อมไม่คำนึงถึงความหลังบ้าง แต่ฉันไม่มีอะไรที่มันเป็นความหลังเนี่ย หมายถึงทูลกระหม่อมจะต้องลืมผู้หญิงคนหนึ่งแล้ว ผู้หญิงที่เธอกล่าวมานั้นเป็นใครอ่ะ ไม่น่าถามเลยนะพี่คะ เราน่าจะคิดว่าก่อนที่เราทั้งสองจะ เข้าพิธีวิวาห์น่ะ พระองค์นี่ได้ก่อทำก่อกรรมทำอะไรไว้กับใครบ้าง พระองค์ลืมผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเหรอที่เขาได้มีท้องกับทูลกระหม่อม เมื่อพระองค์ไม่ได้รับผิดชอบเขาก็ได้อุ้มท้องหนีจากเมืองไปใช่ พระองค์อย่าลืมว่าตอนนี้ถ้าหากลูกของท่านยังมีอยู่นี่คงจะต้องโตเป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้ว ทำไมที่ทูลกระหม่อมไม่คำนึงถึงเขาบ้าง โอ้นี่หมายถึงน้องนางอมรารู้เรื่องนี้ ก็โลกนี้ความลับมันไม่มีหรอก ถึงไงก็ความลับของใครไม่มีใครที่จะปกปิดกันได้ ก็มาหมายถึงน้องนางอมราคงจะต้องอภัยในเรื่องนี้ ปัญหาเกิดขึ้นแล้วสมควรที่จะแก้ปัญหากันดีกว่าจะสร้างปัญหากันต่อ พระองค์สมควรที่จะสืบไปรู้เขาอยู่ที่ไหนพบและนำตัวเขากลับมาเลยไหมคะ มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องมาก เออถ้าหากว่าน้องนางอมราอภัยในเรื่องนี้ฉันขอจะ ไปรับสั่งให้เราทหารนี่หรือทุกหน่วยงานราชการสืบผู้หญิงคนนี้ให้พบว่าเขาอยู่ที่ไหนพบแล้วก็นำกลับมายัง โยธยานครตลอดถึงลูกของด้วยถ้าหากยังมีอยู่ พอเมื่อไรที่พระองค์จะรับสั่งเรื่องนี้คงจะต้องเป็นวันนี้และเดี๋ยวนี้